สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกิจกรรม สัตว์เลี้ยงนะครับ พาสัตว์เลี้ยงน่ารักของคุณไปด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่ให้เราลงทะเบียนจองนะครับ อันนี้ก็ เราลงทะเบียนด้วย ID อะไรอย่างเงี้ยเซิร์ฟเวอร์ไหนอย่างเงี้ยเราก็กด แล้วก็ผูกให้ผูกกับตัวละครอะไร ผูกกับ ID เรานะครับ เราจะได้รับเหรียญสัตว์ที่ระลึกนะครับ 10 อัน แล้วก็บิกิตสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ 3 อัน แล้วก็ สัตว์เลี้ยงจานล่อน 2 อันนะครับ แล้วก็คันเบ็ดอัตโนมัติ 2 อันนะครับ ให้กับตัวละครของเรานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาลงทะเบียนก็สามารถเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ให้ได้นะครับ ครับและนี่นะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ อันนี้ตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับบาดังนะครับ ตัวละครก็ชื่อนี้ ก็กดลงทะเบียนไปได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ล็อกอินด้วยอะไรก็ เข้าด้วยตัวนั้นนะครับ คุณยืนยันที่จะผูกมัดตัวละครนี้ไหมที่จะรับของรางวัลนั่นแหละ ก็กดรับไปเลยนะครับ ยืนยัน โอเค ยินดีด้วยคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ รางวัลล่วงหน้าของคุณจะถูกส่งภายใน 7 วัน หลังจากจบอีเวนต์นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้จบแล้วก็จะได้รับของรางวัลนี้นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยสี่อย่างนี้นะครับ โอเค ผมลงทะเบียนเรียบร้อย ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการเปิดตัวของสัตว์เลี้ยงสุด love นะครับ ซึ่งจะมีโยโย่ โยโย่เนี่ยจะขว้างก้อนหิน และมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun นะครับ แล้วก็ สามารถใช้เจ้าตัวองุ่นเนี่ยครับจับได้นะครับ โยโย่ก็จะอาศัยอยู่เขาวงกตนั่นแหละ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Familiar นะครับค้างคาว จะเพิ่ม P Life Steal นะครับก็คือดูดเลือด และ M Life Steal ก็คือดูดเลือดของเวทมนต์ ดูดเลือดทั้งกายภาพทั้งเวทนะครับ ใช้ได้ทั้งสายเวทสายตีธรรมดานะครับ แล้วก็ ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เลือดเนี่ยขวดเลือดเนี่ย เอาไปจับอยู่ในท่อนะครับ ชั้นหนึ่ง โหตีดูดเลือดน่าสนใจ ต่อไปนะครับเป็นลุงครับเกลียด ก็จะเร่ง speed ขุดแร่ของเจ้าของนะครับ ก็คือใส่แล้วจะแบบ ใช้ตัวนี้แล้วจะแบบขุดแร่เร็วมากอะไรประมาณนี้ ก็จับได้ที่เหมืองชั้นหนึ่งนะครับ ใช้กำไลข้อมือตัวเนี้ย เสร็จแล้วก็จะมีหมานะครับ เจ้าหมาน้อยนะครับ Final P Damage Reduct นะครับ แล้วก็ Final M Damage Reduct นะครับ ในระยะ 3 เมตรนะครับ ศัตรูก็จะ ลด def ดิ ใช่ไหม เหมือนจะลด def ของศัตรูใน 3 เมตรนะครับ ก็คือเราจะตีเขาเบาแรงขึ้นนั่นเอง ลดป้องกันศัตรู ก็ใช้ขวดเลือด เฮ้ยทำไมมันใช้ขวดเลือดเหมือนกันเลย ชื่อว่า Living Stock ใช้เหมือนกันเลย หรือมันค้างข้อมูลมันค้าง ผมว่าน่าจะข้อมูลค้างครับกด refresh ไปครับ มีเนี่ยครับ Hornet ด้วยนะครับ Hornet สร้าง damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูโหแรงมาก แล้วก็ Rocker เนี่ยนะครับ ทำให้ศัตรูในระยะ 3 เมตรเข้าสู่สถานะสับสนนะครับ Confuse เดินสับไปสับมานั่นแหละ stun โอลิงนะครับ ก็ stun นะครับ ใช้แอปเปิลจับ แล้วก็ Lunatic ครับ ก็ ตีแล้วทำให้ดูดเลือดนะครับ มีตัวไหนอีกไหม refresh อ้อมาถึงคนเหมืองครับ ขณะที่เพิ่มสถานะ debuff ให้ศัตรูจะมองข้าม กันพวกกันนะครับ ก็คือเวลาเรายิงสถานะใส่ศัตรูอย่างเช่นติด frost ติด stun พวกนี้ยิงไปปั๊บจะ มีโอกาส มองข้าม ค่ากันป้องกันของเขา ค่าป้องกันสถานะนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Eclipse นะครับ ก็จะกลายร่างจาก Lunatic เฮ้ยกลายร่างหมายความว่า Evo อัพขั้นได้ ประมาณว่าแบบ อัพจนถึงเลเวลประมาณหนึ่งแล้วก็กลายร่างนะครับ เป็นตัวโตขึ้น <laughs> Mastering ก็กลายร่างจาก Poling นะครับ แล้วก็ Mistress ก็จะกลายร่างจาก Hornet นะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูตายทันที หากศัตรูไม่ตายก็จะสร้าง damage max HP เฮ้ย หากศัตรูไม่ตายก็สร้างเท่า max HP มันก็ตายดิ เท่า max HP เลือดก็หมดหลอดไหม โอเค ประมาณ instant kill เลยนะครับตัวนี้ Mistress โกงมาก อันนี้ก็ damage หมู่นะครับ Mastering นะก็น่าจะเปิดตัว เอ้ย เมื่อกี้เห็นฟิวนี่ โอเค ค้างคาวแดงนะครับ นี่ โอ้ HP regen ทุกๆวิกลายร่างจากค้างคาวนะครับ แล้วก็ล็อกเกอร์กลายร่างจากตัวตั๊กแตนก่อนหน้านี้ ใบนะครับ หมานี้ก็กลายร่างจากหมาน้อยนะครับ ก็ความสามารถก็คล้ายๆตัวลูกมัน แล้วก็ ฟิโอนี่ ถ้ากลืน monster จะทำให้ตายทันที ถ้ากลืนผู้เล่นจะสร้าง damage มหาศาลโอ้มันสามารถอม monster แล้วตายเลย หรือแบบอมคนแล้วก็แบบ สร้าง damage มหาศาลเนี่ย ถ้าตามคำอธิบายนะ แล้วก็ยังไม่รู้วิธีได้รับนะครับ ก็น่าจะเปิดตัวมาเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผม พาเพื่อนไปดู ตรงนี้ดีก่อน เมื่อกี้ผมกดเข้าไปดู มันมีคลิปวิดีโอเปิดตัวด้วย นี่นะครับก็เป็นคลิปเปิดตัวนะครับ ก็นี่ฟิโอนี่ เหมือนจะอมไอซิสเข้าไปแล้วก็ตายเลยคายออกมาตายเลย มีโยโย่ครับแคทช็อต ไอ้ปาติด stun มาตาลิงครับ ทำ damage เป็นหมู่ แล้วนี่ก็กระต่ายน้อยนะครับอีโวครับกลายร่างครับกลายเป็นอีคิปนะครับ ก็นี้ก็เป็นน่าจะเป็นวิธีไปจับนะครับเฮ้ยน่าเป็นสัตว์เลี้ยงของแต่ละคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโออย่างเป็นทางการของเว็บไซต์นะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืม มาลงทะเบียนกันไว้นะครับจะได้รับของกันทั่วหน้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูระบบในตัวเกมของเซิร์ฟไต้หวันกัน ครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับเพื่อมาดูบรรยากาศ ระบบสัตว์เลี้ยงให้ดูนะครับนี่ก็เป็นตัวที่ผมเล่นทิ้งไว้นานมากแล้วไม่ได้เล่นต่อเพราะว่าเซิร์ฟไทยมาแล้ว นี่ เนี่ยนะครับถ้าเราลงทะเบียนกิจกรรมเมื่อกี้เราก็จะได้เหรียญนี้มานะครับเป็นเพชรคอนนะครับสามารถเอามาสุ่มตู้กาชาได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมพามาดูร้านค้าตรงนี้ก่อนครับมันจะอยู่บริเวณทางขวาล่างของเมืองพันเทล่านะครับตรงประมาณนี้นะครับ ก็เรากดคลิกมาดูเลย ว่ามันมีร้านค้าขายอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้เป็นที่จับของลูนาติกนะครับเฮ้ยที่จับโพลิงดิ น่าจะแปลไว้ที่ผิดนะครับก็จะใช้จับโพลิงนะครับเนี่ยเป็นอาหารชื่นชอบของโพลิงนะครับก็แครอทเนี่ยก็จะใช้จับลูนาติกนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไม่น่าใช่สแตนเนอร์ก็จะเป็นที่จับของตั๊กแตนนะครับ livestock อันนี้ก็จะที่เป็นที่จับค้างคาว ก็จะมีขายราคา 3,000 3,000 ซึ่งไม่ได้แพงมากนะครับถือว่า ราคาซื้อได้ครับ ซึ่ง การที่จะใช้ได้ต้องมีเลเวลของตัวละครนะครับ60ก่อนนะครับกดมาดูตรงนี้นะครับระบบมันจะอยู่ใน life skill นะครับตรงนี้ life แล้วก็จะอยู่บริเวณด้านล่างเนี่ยครับ โอเค ก็มันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่า จะจับได้ตอนไหนเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ นี่คือ lunatic นะครับ กดแครอทนะจะบอกว่าเลเวลขั้นต่ำนะครับต้องเลเวล60นะครับเพื่อที่จะใช้ไอเทมชิ้นนี้ได้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมยังไม่60เลเวล40อยู่มันก็จะยังใช้ไอเทมจับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งนอกจากเราจะซื้อจากตรงนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งนอกจากเราจะ ซื้อจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราจะสังเกตว่ามันมีไอเทมหลายๆอย่าง ที่เราไม่สามารถซื้อได้จากตรงนี้นะครับ มันต้องสุ่มเอาเท่านั้นนะครับ ก็กดไปที่เหรียญกดไปทันทีครับแล้วผมจะพาไปดูตู้ สุ่ม ของสัตว์เลี้ยง โอเค จะอยู่ราวๆตู้กาชาทั่วไปเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเรียงต่อกันเลย เป็นตู้สีเขียวนะครับ เป็นกาชาเพชรบุ๊กนะครับ จะใช้3เหรียญหมุนทีหนึ่ง หมุนแล้วได้อะไรกดดูตรงรายละเอียดเลยครับ ก็เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดู3เหรียญใช่ไหม กด get ครับ มาขออีก2เหรียญ ชึบ หมุนสักที ชึบ ได้เป็นอะไรมา ติง ก็ผมยังไม่ทราบนะครับว่าใช้ทำอะไรได้ เพราะว่า เดี๋ยวต้องรอศึกษาต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการคู่หู มาดูแลใจอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันไว้เยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดของรางวัลสำหรับกิจกรรม นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ